ครับเรามาดูวิธีการ add นะครับอุปกรณ์กล้อง Yoosee นะครับเข้าไปใน App Yoosee นะครับว่าเราจะ add เพื่อดูออนไลน์ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราต่อกล้องนะครับ เชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ จนพร้อมสแกนนะครับ แล้วเข้าไปที่ App Yoosee นะครับ ที่เราทำการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว กดที่บวกเพิ่มนะครับ แล้วไปที่เครือข่ายที่รวดเร็วนะครับ อ่าเราก็เอามือถือเชื่อมกับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ กดขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ากดตรงได้ยินเสียงดูดูนะครับ จากนั้นไปที่ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดตรงผมรู้แล้วตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเลือกนะครับตัว Wi-Fi ของตัวกล้อง Yoosee เองนะครับ ก็จะมีรหัสที่เขียนอยู่ข้างกล้องนะครับ เราเลือกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ แล้วกดตรงตอนนี้ไปที่
กำลังเชื่อมต่อ
กลับไปที่แอปนะครับ
รอสักครู่ค่ะ
ตอนนี้ก็
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
อุปกรณ์ออนไลน์แล้วนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ จะตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะตั้งตามที่มีมาให้ นะครับ จากนั้นนะครับ กดตรงตกลงและตรวจสอบอุปกรณ์ ครับ แล้วก็กดตรวจสอบอุปกรณ์ นะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม